สองจุดสี่ ตัว G PRERUNNER ก็คือตัวท็อปสุดของตระกูล สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ ตัวนี้ลูกค้าใส่แม็ก เอส เอส ดับเบิลยู แท้มาเลยนะ ด้านข้างแน่นอนลูกค้าเดิมเขามีกันศาสตร์ตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยนะ เท่ Revo จะไม่มีนะ สองจุดสี่ G นี่ไม่มีอะไรมาให้นะอันนี้เขาใส่ rack หลังคามาให้ด้วย โอ้สภาพสวยว่ะ เป็นโตโยต้า liner อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็คง โอ้โห ไม่มีรอยเลยอะหารอยไม่เจอ ไม่ได้ใช้งานแล้วมั้งเนี่ย หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโล ก็ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ก็เกือบ เจ็ดหมื่น แต่ว่าเราอย่าลืมนะ รถคันนี้เนี่ย ปีหนึ่งวิ่งอยู่ไม่ถึง สองหมื่น โลนะฮะ วิ่งน้อยมาก หมื่นกว่าโลแค่นั้นเอง โอ้โห หายไปแล้ว สองแสนหกหมื่น ด้วยราคานี้นะ ผมการันตียอดจัดเต็มๆ ล้นๆ ฟรีดาวน์แน่นอนครับคันนี้สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ โคตรสวยเลย ไม่รู้จะพูดคำไหน โคตรสวยเลยรถคันนี้นะ รถบ้านมือเดียวนะ สวยจัดเลยคันนี้นะครับ เป็นรถ Hilux Revo ยอดนิยมของเรานะครับ ที่สำคัญเป็นตัวท็อปนะ สองจุดสี่ ตัว G PRERUNNER ก็คือตัวท็อปสุดของตระกูล สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ สองจุดสี่ ตัวท็อปสุดก็คือตัว G เนี่ยแหละ นี่ตัว G PRERUNNER ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ ได้หน้านี้ละ หน้าล็อกโก้เนี่ย หน้าหล่อเลย เนี่ย ตัวนี้หน้าเนี้ยหล่อสุดแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาแต่งมาพอสมควรเลย คือพร้อมใช้เลยทั้งภายในทั้งภายนอก ออปชั่นอย่างเดียวที่แต่งเพิ่มไปก็ผมว่าต้องมีเป็นแสนแล้วแหละนะ วันนี้ลูกค้าเอาไปเลยนะฮะ ราคาก็โคตรคุ้มเลยนะ จัดได้ล้นๆเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคันนี้สวยยังไง คุณลูกค้าสนใจตัว Hilux Revo อยู่ราคาแบบคุ้มค่ามากนะ รีบมาดูคันนี้ก่อนนะครับ เอาล่ะ ตัวรถสวยอยู่แล้วสีดำเท่แมนแมนแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า ก็จะได้ไฟหน้าตัวนี้นะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ไฟหน้า Projector Headlight Daytime Running Light มาพร้อมเลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะตัว G ตัวท็อปมีมาให้หมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ gloss black ตัดกับโครเมียมแบบนี้นะฮะ สวยงาม กระจังหน้าก็เช่นกัน กระจังหน้านี่เป็นกระจังหน้าแบบโฉมล็อกโก้แล้ว เพราะฉะนั้นกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมตัด gloss black แบบนี้นะฮะ คือดูพอใส่ตัดกับสีดำอย่างเงี้ยดูแบบโอ้โหมันโคตรดุเลย ดุมากนะครับ สวยงามนะ ด้านข้าง นี่ดูก่อนเลยนะครับแม็กตัวนี้ลูกค้าใส่แม็ก เอส เอส ดับเบิลยู แท้มาเลยนะตัวนี้เป็น เอส เอส ดับเบิลยู นะครับสวยแม็กเป็นแบบเหมือนรมดำอะโครเมียมรมดำสวยแบบนี้เลยนะฮะยี่สิบนิ้วนะแม็กยี่สิบเลยนะหล่อมากนะครับรวมถึงยางเนี่ยตัวนี้ก็ยางตัวนี้เป็นยางฟาวเก้นเลยนะครับยี่สิบนิ้วเหมือนกันสวยสภาพสมบูรณ์ใช้งานพร้อมใช้งานเลยนะครับด้านข้างแน่นอนลูกค้าเดิมเขามีกันสาดตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยนะเท่แล้วก็บันไดข้างนะตามสไตล์รถยกสูงมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลัง อ๋อเนี่ยผมผมลืมบอกผมลืมบอกนี่นี่ลืมให้ดูตัวนี้มองจากด้านหน้าจะหล่อมากเพราะว่าตัวนี้ฮะ ลูกค้าเดิมใส่ rack หลังคามาด้วยนะจ๊ะ Revo จะไม่มีนะ สองจุดสี่ จี นี่ไม่มีอะไรมาให้นะอันนี้เขาใส่ rack หลังคามาให้ด้วยไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครบถ้วนเลย แล้วก็ตัวโลโก้ PRERUNNER อันนี้มีมาให้แบบนี้นะครับฝาท้ายนี่ตัวนี้ตัวท็อปตัว G สองจุดสี่ G นะฮะตัวท็อปสุดนะครับไฟท้าย multi-reflector สวยงามแบบนี้ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้มือจับโครเมียมพร้อมกล้องอันนี้มีกล้องให้นะครับตัว G กันชนท้ายสมบูรณ์มากนะครับมีลูกค้าไปเติม parking sensor มาให้ด้วยนะมี parking sensor มาด้วยนั้นเวลาถอยนอกจากมีภาพแล้วมีเสียงให้ด้วยนะอันนี้ครบถ้วนเลยนะสภาพสมบูรณ์จริงแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะด้านท้ายรถคันนี้เนี่ยข้างในเนี่ยกระบะเขาติดตั้ง liner มาเรียบร้อยนะครับ โอ้สภาพสวยว่ะ เป็นโตโยต้า liner อย่างดีเลยนะครับแล้วก็คงโอ้โหไม่มีรอยเลยอะหารอยไม่เจอ ไม่ได้ใช้งานแล้วมั้งเนี่ยนะสวยกริบเลยเนี่ยไม่มีรอยเลยนะฮะ แล้วก็โครงสร้างเดิมหมดนะเนี่ยเดิมหมด จุดสปอตเดิมหมดนะ ฝาท้ายเดิมซีลสวยเลย โอ้โหโคตรสวยเลยว่ะคันนี้ ใครได้ไปโชคดีจริง นะมาดูด้านล่างด้วยสวยจริงเปล่านี่ นี่ ยางไม่มีลงพื้นแน่นอนนะครับเนี่ยยางอะไร โอ้โหช่วงล่างกริบมาก จะบอกก่อนนะวิ่งน้อยจัดด้วยคันนี้อันนี้ช่วงล่างกริบมากวิ่งน้อยจัดใครหา Revo ตัวท็อปตัว G รีบมาเอาคันนี้ด่วนเลยสวยสวยแบบนางงามจักรวาลเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ข้างใน หล่อไม่แพ้ข้างนอกดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกันนี่ดูภายในเบาะ หนังสีดำจากโรงงานนี่เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะฮะตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีนะแล้วที่สำคัญตัว เบาะ คนขับเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางด้วยนะอันเนี้ยปรับไฟฟ้าให้ดูนี่ นะ เนี่ย เนี่ยมาเลยออปชั่นเต็ม ข้างในก็เต็มแบบครบชุดเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะฮะ ก่อนอื่นอยากให้ดูเลขไมล์ก่อนเพราะคันนี้ไมล์น้อยจริงนะ โอ้โหสวยจัดนะสวยจัดจริงนะฮะ รถบ้านคันนี้ คันนี้เลขไมล์นะครับ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโล ก็ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ก็เกือบ เจ็ดหมื่น แต่ว่าเราอย่าลืมนะ รถคันนี้เนี่ย ปี สองพันสิบแปดจนสองพันสิบเก้า ถ้าตอนนี้ก็ตีไปประมาณสัก สี่ ปีนะ สาม ปีกว่า สี่ ปีแล้ว ปีหนึ่งวิ่งอยู่ไม่ถึง สองหมื่น โลนะฮะ วิ่งน้อยมาก หมื่นกว่าโลแค่นั้นเอง น้อยจัด สภาพเนี่ย สมบูรณ์จริงเหมือนกับเลขไมล์เลยนะ ต้องบอกกันอย่างนั้นนะฮะ เนี่ยพวงมาลัยไม่มีรอย เบาะหนังเนี่ยดีมากนะ สภาพยัง firm มากอยู่เลยนะครับ ฟองน้องฟองน้ำนะ แล้วก็สภาพหนังก็สมบูรณ์นะฮะ ภายในเนี่ยกริปเจ้าของใช้รักษาจริงนะครับ ไอ้ตัวนี้เจ้าของเดิมเขาติดตั้งกล้องหน้ามาให้ด้วยนะ อันเนี้ยดีเลย อันนี้ไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้ว อันนี้เป็นกล้องบันทึกภาพด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออปชันตัวท็อปเนี่ยเต็มจริงนะ เนี่ยเราดูจากแดชบอร์ดด้านหน้าก็ได้เนี่ยแดชบอร์ดด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีลิ้นชักเหมือนกันนะ Revo ลิ้นชักสองชั้นนะครับ เนี่ยลิ้นชักตรงนี้มีแอร์ให้ด้วยนะ เก็บของเย็นได้ นะ ที่ดีคือตรงนี้ แดชบอร์ดตรงนี้นะครับ เนี่ยสวยเป็นพลาสติกพ่นสีเงินนะ แล้วก็ insert ด้วยโครเมียมแบบนี้ อันนี้ตัวท็อปนะ ถึงจะมี insert โครเมียมแบบนี้ ดูสวยนะ มีเป็น สองสาม layer เลย จอตัวนี้เป็นจอ จอรุ่นเดิมก็จริงนะ ประมาณสัก แปด นิ้วนะ แต่ว่าที่ดีคือนี่ออปชันเต็มเนี่ย อันนี้เปิดมาแล้ว เป็น Navigator โรงงานมาให้เลย อันนี้ตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมี Navigator โรงงานนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยเต็มเลยนะครับ เนี่ยมี Navigator โรงงานให้ ฟังก์ชันอื่นก็มีแน่นอน ซี ดี ยังเล่นได้นะครับ อันนี้เล่น ซี ดี ได้นะ มีช่องเล่น ซี ดี ให้ แล้วก็เชื่อมต่อได้หมดนะ Bluetooth นะ แล้วก็พวกเกี่ยวกับเอ่อไอ เอ ยู เอ็กซ์ นะ ยู เอส บี เชื่อมต่อได้หมด อันนี้ดีมากนะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ มีมาให้นะ เมื่อกี้เราบอกแล้ว นี่มีกล้องหลังให้นะ กล้องหลังชัดเจนนะครับ ใหญ่โต มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะ ส่วนด้านล่างลงมาเนี่ยเป็นแอร์แบบออโต้ one zone นะ แต่เป็นออโต้นะครับ เหมือน Fortuner เป๊ะเลยนะ ไม่ใช่แอร์บิดแบบรุ่นตัว E รุ่นตัว J นะ อันนี้ตัวท็อปแอร์ออโต้นะครับ Power Outlet มีให้ สองตำแหน่งด้านล่าง พร้อมนี่ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีมาให้นะครับ อันนี้ก็สมบูรณ์นะ สมบูรณ์มาก นะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ มีด้านหน้านะเขาเลยมีเป็นช่องใส่แก้วน้ำนะสองตำแหน่งนะ แล้วก็มีอีก สองตำแหน่งด้านข้างของคนขับแล้วก็คนนั่ง สี่ตำแหน่งนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ เกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ที่ใช้ดีมากนะ ทนทานแล้วก็ฉลาดมากนะ ออโต้หก speed นะครับ มี sport mode ให้ shift ได้ด้วย แล้วก็โหมดการขับขี่มีให้เลือกทั้ง Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบ manual อย่างนี้นะครับ ที่เท้าแขนเนี่ย ดีเขาหุ้มหนังมาให้เลยนะ เป็นหนังแบบประเภทเดียวกันนะ กับทางเบาะนะ อันนี้ก็มาจากโรงงานนะครับ หุ้มหนังให้เรียบร้อย ด้านในมีที่เก็บของให้ ที่สำคัญด้านในเนี่ยตัวนี้เฉพาะตัว G นะ จะมี นี่ปลั๊กเสียบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้ด้วย มีปลั๊กให้ด้วยนะ ตัวนี้ เฉพาะรุ่นท็อปมีมาให้ อันนี้บ่งบอกว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ แบบสปอร์ตมีหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ด้านข้างเป็น multifunction ให้ ด้านซ้ายช่วยใช้ควบคุมจอวิทยุตรงนี้นะครับ Voice Control วางสายรับสายโทรศัพท์ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมจอ Multi Function Display สี่จุดสอง นิ้วนะตรงกลางเนี่ยนะฮะ ตรงกลางหน้าปัดเนี่ยนะครับ ก็บอกข้อมูลต่างๆเยอะแยะอย่างที่ผมชอบบอกให้นะ มีพวกอัตราการบริโภคน้ำมัน ระยะทางคงเหลือ และก็อื่นๆเยอะแยะ รวมถึงมีแผนที่ให้ด้วย ตัวนี้เหมือน Fortuner เลยนะ ตัวท็อปเนี่ยจะใส่เรื่องฟังก์ชันแผนที่มาให้ด้วย อันนี้จัดเต็มนะ คือโดยรวมเนี่ย โอ้โห ออปชันเต็ม ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่ม มีกล้องบันทึกภาพมาให้ด้วย สมบูรณ์มากจริงๆนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะ เป็นไงนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เรียกว่าโทนสีดำเหมือนกันนะ อันนี้มาจากโรงงานเหมือนกันเบาะหนังนะ สภาพสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมานั่งดูกันนะตัว G เนี่ย ส่วนที่เขาให้มานี่ครับ ตัวนี้เลยนะเขามีแอร์มาให้ แอร์หลังมีมาให้แล้วนะฮะ ถ้าตัว E ตัว J ไม่มีให้ ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยนะ สมบูรณ์ ครบสมบูรณ์นะครับ นี่ฮุกมีให้ กระเป๋าด้านหน้ามีให้เรียบร้อยนะครับ เบาะเนี่ยนั่งสบายมาก Revo นี่นั่งสบายจริงนะครับ แล้วก็ legroom headroom เหลือๆนะ มีที่เท้าแขนให้เรียบร้อย อันนี้ เดินทางไกลสบาย มีที่วางแก้วน้ำอีกสองตำแหน่งเหมือน เอส ยู วี แบบดีๆเลยอะ่ะ เรียกว่าถ้าเรามองเรื่อง budget นะ คุ้มค่านะ เพราะนอกจากจะนั่งสบายขนคนขนของได้นะครับ ก็ราคาประหยัดไปได้เยอะด้วยเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการพับเบาะด้วย นี่พับเบาะได้นะครับ ตัวนี้ปุ๊บนี่ขึ้นมาเลยนะตัวนี้ ก็อันนี้ใช้เกี่ยวได้ อันนี้ก็เรียกว่าสามารถขนของเพิ่มเติมได้นะ พับแบบ สี่สิบ หกสิบ ให้นะ จะนั่งคนนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าอยากจะพับหมดเลย ก็ขนของได้อีกเยอะแยะเลย เวลาฝนตกนะครับ คุ้มค่า คันนี้คุ้มค่าจริง ไปดูเครื่องยนต์กัน คันนี้นะครับ เครื่องยนต์รหัส สอง จี ดี สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะ โอ้ สมบูรณ์จริง รถสวยมากเลยนะครับ รถคันนี้สวยจริงนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่า maintenance ง่าย แล้วก็เรียกว่าประหยัดน้ำมันเลยนะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบมันมีมาช่วยด้วย อัตราการเร่งก็ดีด้วยนะครับ อันนี้สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างสวยนะ อันนี้น็อตเดิมหมดนะครับ ซีลสวยนะ สติ๊กเกอร์ครบนะ คานโครงสร้างด้านข้าง แล้วก็คานหน้าเดิมหมดนะครับ เพลทเป็น สองพันสิบแปด ต้นปีนะ February แต่ตัวนี้จด สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เรียกว่ารถเนี่ย ถ้าเอาจริงๆเนี่ย นับปีผลิตเนี่ย ห้าปีแล้วนะ สี่ปีกว่า ห้าปี แต่ดูความสภาพรถดิ โคตรสวยอย่างเงี้ยหาที่ไหนนะ ออกห้างเนี่ย เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท เกือบล้านนะ รถคันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะ ตัวท็อป สองจุดสี่ G Auto เนี่ย วันนี้เนี่ยราคาคุ้มสุดๆแล้ว เพราะว่าผ่านไปแล้วเนี่ยประมาณ สี่ ปี รถคันนี้เหลือเท่าไหร่มาดูกันนะครับ นี่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ โอ้โห หายไปแล้ว สองแสนหกหมื่น คุ้มนะ ถ้าดูแบบนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ด้วยราคานี้นะ ผมการันตียอดจัดเต็มๆ ล้นๆ ฟรีดาวแน่นอนครับคันนี้ คุณลูกค้าหารถฟรีดาวคันนี้ได้เลย แล้วหล่อแบบนี้เลยนะ แต่งครบแบบนี้เลย ได้ตัวท็อปด้วย ไมล์วิ่งแค่ หกหมื่นเก้าพัน หาสภาพแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆนะ คุณลูกค้าอยากจะหารถ Revo ใช้ รีบเข้ามาจับจองคันนี้ด่วนเลย โหดดุแต่งเรียบร้อยหมด ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ รถสวยๆนะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อฝ่ายขาย ติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้เลยครับ พร้อม คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากติดตามรถสวยๆนะครับ ที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ